ทริปเหนือปลายปี 68 9 วัน 9 คืน
สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อคืนนี้ค่ะเราเดินทางออกมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ ตอน 2:20 ค่ะ แล้วก็มาถึงที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เวลาประมาณ
ตี 5:20 ไอตี 5:40
หาที่พักที่นครสวรรค์ก่อนละกันก่อนที่จะเดินทางไปที่แม่สอดนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือห้องพักเต็มหมดเลย ไม่ได้จองไว้เนาะ แต่ด้วยความโชคดีเนาะมาที่โรงแรมเอเชียนครสวรรค์นะคะ ก็คือมีพี่ที่โรงแรมอื่นเขาแนะนำมา มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องนี้เลย เป็นห้องติดลิฟต์ ก็เลยทำให้เราได้มีที่นอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปกันต่อแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ตอนนี้เราได้ห้องพักกันที่โรงแรมควีนพาเลซจ้ะ แล้วก็โชคดีนะคะที่เหลือห้องเพราะว่าเหมือนเดิมก็คือเราไม่ได้จองกันเอาไว้ค่ะ มาแล้วค่ะ ได้มาถนนคนเดินจังหวัดตาก เอ้ยไม่ใช่ดีของแม่สอด แม่สอดเนาะ
จังหวัดตากแม่สอดครับ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ ก็ค่อนข้างคึกคักเลยอะคือเขาปิดถนนเลยทุกคน
วนอยู่ตั้งนานไม่ได้เข้าสักที ดีที่ได้ที่พักแถวนี้ไปเลยจบ
ไปหาอะไรกินกัน
บอกว่าจะหาของกินแต่มาหยุดกันอยู่ตรงร้านนี้นานมากๆเลย แล้วก็เสียทรัพย์กันไปพอสมควรเลยค่ะ
วันนี้เราจะไปลุยที่กลอเซโลกันนะคะ จุดที่เขาบอกว่ามีทะเลหมอกที่สวยที่สุดเลย ดูสิว่าวันนี้จะไปถึงไหม ไปถึงสภาพไหนยังไงนะคะ บนปี๊บอันนั้นนะคะ ก็จะเป็นขนมที่เราซื้อเอาไว้นะคะ แจกสำหรับเด็กๆที่เจอตามข้างทางนะคะ
เลย ครับ พร้อมด้วยครับ
บ๊ายบายค่ะ
เพียงแค่ไม่นานมากเราก็เดินทางมาจนถึงทางเข้าหมู่บ้านกลอเซโลนะคะ มาจากทางสบเมยเส้น 3004 ค่ะ มีทางดีอยู่แป๊บเดียวให้ได้ใจชื้น หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้ทำการจอดนะคะ เพื่อที่จะปล่อยลมยางออกสักหน่อย เราก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันเพิ่มเติมสักนิดค่ะ
ล้มแล้วหนึ่งและพี่เขารอช่วยอยู่ครับ โอ้โห ไม่คิดว่าทางโหดขนาดนี้
สาเหตุของการล้มนะคะมาจากการที่เรานะคะชะลอเพื่อที่จะหยุดรอให้รถคันข้างหน้าเนี่ยไปก่อนค่ะแล้วเนื่องจากมันเป็นทางลงเนินแบบนี้ค่ะทุกคน
พี่เราช่วยอยู่นะคะ
สภาพก็ตามที่เห็นเลยค่ะเสียการทรงตัว
ขึ้นไปอีก
8 กิโล 20 นาที
8 กิโล ถึงแล้วค่ะ กอเซโล
กูขึ้นมาทำไม
ตรงนี้จะเป็น
เรียกว่าขุนกอเซโล เป็นลานกลางเต็นท์จุดหนึ่ง ไปจุดอื่นก็ได้เยอะแยะ ม่อนกาลาโกโจ ม่อนหมอกกลางดอย ม่อนเดียวดาย ม่อนอะไร ม่อนฟ้าฟ้าเยอะแยะเลย ไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าคุณปักหมุดมาว่า กอเซโล มันก็ส่วนมากก็จะพามาตรงนี้
เป็นไงคะขับมา
โอ้
สบายเนาะ
ทางดีมีเซเว่น
สบายสบายเนาะ
ต้องมา
เนี่ย
ถามว่ามาอีกไหม
สภาพ มาไหมมาไหม
ไม่มาแล้ว
มึงมาคนเดียวนะ สภาพนะคะ
ถ้าคุณอยากมาเที่ยวแบบปกติผมแนะนำว่า <laughs> อย่ามาทาง 3004 นะครับ ถ้าคุณมาจากตากนะฮะ ให้คุณเลยไปอีกไปขึ้นทางแม่สามแลบนะฮะ อย่ามาเส้นนี้นะฮะ ขับยากมาก ผมล้มไปครั้งหนึ่ง เมียนี่ลงไปจับกบเลย คลุกฝุ่น สุดท้ายแล้วผมก็รู้แล้วว่า ไม่สามารถขับไปพร้อมคนซ้อนอีกคนได้ เพราะว่าปี๊บ3ใบก็หนักมากแล้ว ต้องฝากเมียไปกับ <laughs> พี่ๆที่มาช่วยยก
ค่ะแล้วก็มาเจอกันตอนช่วงหลังเนาะ
ส่วนทางสามแยก
ที่ทางมันเริ่มแน่นแล้วนะคะ สภาพน้อง ไปดูวิวกัน เซเว่นค่ะ
หนูอยากรีบลง
สวัสดีค่ะ
ไปดี
บรรยากาศที่กอเซโลวันที่ 29 ธันวาคมค่ะ ตื่นมามีน้องหมอกเต็มเลยดูดิ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของคนที่มากางเต็นท์ด้วยกันนะคะ สุดลูกหูลูกตา
เออแสบตา
ฝั่งนู้นก็คือพม่านะคะ สวยมาก คุ้มที่ขึ้นมา
ฮัลโหล แวะพักกันแป๊บหนึ่ง
วิวสวยมาก เลยถ่ายซะหน่อย เอาล่ะ
แวะถ่ายรูปกัน
น้องมาแล้ว แวะพักครับ ตอนนี้พักแม่งทุกจุดเลยครับ โอ้ วิวสวยมาก แต่ว่า ตอนขับเราจะไม่สามารถมองวิวได้เลย เราต้องมองทางครับ ไม่นั้นเราจะตกเขา
ในวันเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราได้ลงมาจากกลอเซโลนะคะ เราก็นำรถนะคะมาให้พระอาจารย์ที่เรานับถือนะคะ เป็นเสมือนกับ พ่อคนที่2นะคะ ทำการเจิมรถแล้วก็เรียกขวัญน้องหลังจากที่เราพาไปล้มมาค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่วัดพระธาตุดอยกองมู เห็น วิวรอบๆจะแบบนี้เลยครับ
เมื่อคืนนี้เรานอนกันที่ ตัวเมืองแม่ฮ่องสอน
ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยขึ้นมาสักการะซะหน่อยเพราะว่าอยู่ใกล้มากเลย
1.2 กิโลเองครับ ใกล้ๆ
สติกเกอร์ที่หอการค้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เรียบร้อยค่ะ สติกเกอร์กลอเซโลนะคะ คู่กันกับ 4,088 โค้ง <laughs> แล้วตอนนี้เรามาถึงที่
บ้านรักไทยครับ
บ้านรักไทยค่ะ ร้อนมากเลยอะ
ร้อนนิดหน่อย
<laughs> ทริปวันนี้ก็เป็นไปแบบ
เอื่อย
เอื่อยๆ งงๆ หลวมๆ ก่อนออกมาจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนก็แวะซักผงซักผ้า แวะรับสติกเกอร์ หาของกินค่ะ กว่าจะมาถึงบ้านรักไทยก็ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
โอ้โห
บ่าย 33 แล้วทุกคน
เสียเวลาไปเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้ตั้งใจรีบอยู่
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปเนาะเดี๋ยวพาคุณชายไปชิมชาก่อน
มานั่งดื่มชารับอากาศเย็นๆกันนะคะ
แทนที่จะสั่งชาร้อน
สั่งชาเย็น หมายถึงว่าใส่น้ำแข็งเนาะ
ตอนแรกมามันก็ยังไม่เย็นเนาะมันดูเหมือนร้อน
ตอนนี้รู้สึกหนาวมากเลย
ๆนั่งพักแป๊บเดียว ลมพัดเย็น
เย็นแบบเย็นมากค่ะ ลมแรงมาก ก็อย่างที่หลาย ๆ ท่านรู้นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีเป็นบริการให้เช่าเรือกันอยู่นะคะ ใครที่อยากจะ แต่งชุดสไตล์จีนๆ ถ่ายรูปสวยๆ เช่าเรือแบบนี้ ก็สามารถติดต่อได้เลย
หลังจากที่เรานะคะมาจากบ้านรักไทยค่ะ เราก็ไปแวะกันที่ปางอุ๋งนะคะ เพื่อที่จะไปดูกันว่าเอ๊ะคืนนี้เนี่ยเราจะไปนอนที่ไหนกันดี ปรากฏว่าปางอุ๋งไม่มีที่นอนจ้า เพราะฉะนั้นเวลา6โมงนิดๆนะคะ เราก็เลยต้องเดินทางออกมาจากปางอุ๋งเพื่อเดินทางไปหาที่พักที่ปายค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดิน
ป้าย
เย้ เหมือนเดิมค่ะ มาแบบไม่ได้จองที่พักเอาไว้อะเนาะ
ไม่เข็ด
<laughs> แต่ว่าก็โชคดี
ได้เกสต์เฮาส์ครับ
ใช่
ตอนซึ่งตอนนี้จำชื่อเกสต์เฮาส์ไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยหา
แผนของเราก็คือเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปที่เชียงใหม่ วันนี้นอนที่นี่ก่อน ไปหาอะไรกิน go go คึกคักมากเลย ที่แม่ฮ่องสอนยังไม่คึกคักแบบนี้เลย ชาวต่างชาติเยอะมากเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ถ่ายตัวเองบ้างเหรอ
ตินตินขับไวมาก โฟกัสไม่ทันเลย เรากำลังเดินทางไปที่แม่กำปองกันค่ะ
ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้าแม่กำปอง บรรดาคนที่จะมาเคาน์ดาวน์วันที่ 31 ธันวาคมนะคะ ที่พักของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นที่พัก ติดริมน้ำค่ะ นี่เป็นห้องที่เราจองเอาไว้ <laughs> มีผู้ชายกำลังเอ็กซ์ไซส์อยู่ ห้องก็แบบ น่ารักน่ารักตะมูตะมิอ่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย และที่สำคัญนะ นี่ เสียงน้ำไหลตลอดวันตลอดคืน <laughs> บรรยากาศตอนเช้าในวันที่ 1 มกราคม 2569 ค่ะ เรายังอยู่กันที่แม่กำปอง
รถได้สั่งที่ กำลังหาไก่ปั่นครับ
หนาวไหม หนาวไหม
นิดหน่อย
มันออกปากไหม
เห็นเหรอ
เออเห็นอยู่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่ชาชุยฟงจังหวัดเชียงรายค่ะ นี่คือรอคิวสั่งเครื่องดื่ม และเบเกอรี่นะ
คนเป็นหนอนเลย
ช่วงเทศกาลอะเนาะ อยู่กันที่ไร่ชาฉุยฟงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ย้ายโต๊ะแล้ว ย้ายมาเป็นโต๊ะริมแทน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ผาฮีนะคะ เป็นจุดมุ่งหมายของเรา เวลาตอนนี้ก็เกือบ1 ทุ่มแล้ว มาถึงช้าตลอดเลย เราเข้ามาจากทางผาหมีในรอบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราน่าจะไม่โดน จุด สกัดของพี่ๆทหารนะคะ เพราะว่าถ้าเข้ามาอีกทางหนึ่งอะครั้งที่แล้วอะหลัง6 โมงอะค่ะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีที่พักหรืออะไรเงี้ยเขาน่าจะไม่ให้เข้าเลยนะ แต่ถ้าใครที่จองที่พักเอาไว้อะค่ะ ก็ต้องโทรให้คนในที่พักออกมารับเลยนะ เพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนไหวเนาะเกี่ยวกับเรื่องของพรมแดนอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ ทีนี้ ทางที่พักก็เลยแนะนำว่าให้ขึ้นมาทางดอยผาหมี ซึ่งทางเนี้ยเป็นเส้นทางที่ ในปีนั้นเราก็ใช้เป็นทางกลับมาจากผาฮีนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ มาถึงทางที่จะต้องเลี้ยวแยกไปนะคะ พอดีว่าไปผิดทาง มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้ว บ้านผาฮีโดนหลอกไปเชือด GPS หลอกลวง ตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ชื่อว่าผาฮีแคมปิ้งค่ะ เป็นที่ที่เคยมาพัก เมื่อเท่าไหร่สามปีก่อนมั้ง2 หรือ3
อืม
ปีก่อนนี่แหละที่มานะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ น่ารักเหมือนเดิม ก็จะเป็นสไตล์แคมปิ้งแบบง่ายๆเลยแบบนี้ แต่ว่า
แต่ตอนเช้าวิวจะสวยครับ
ใช่ แต่ว่าเขามีไฟให้ชาร์จแบตด้วยนะ อันนี้ที่เราชอบมากเลย แล้วก็ตอนเช้า วิวมันจะสวยมาก ก็คือวิวก็จะอยู่ทางด้านหน้าตรงนู้นเลย เป็นไงคะคนขับ เมื่อกี้นี้โดนหลอกไปเชือดด้วย
เกือบคว่ำ ต้องไปกลับรถบนเขาอยู่ เอ้ยไม่คว่ำหรอกพูดผิดเดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวดูอันตรายไป
โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนค่ะ เมื่อกี้ถามพี่เขา อันนี้มันประมาณทุ่มเกือบครึ่ง แล้วก็เหลือหมูกระทะชุดสุดท้ายพอดี แล้ว เหมือนเดิมค่ะ มาขอของหม่ำเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเพิ่งผ่านมาไม่นาน
ตัวเดิมเลย นี่ คราวที่แล้วตีกัน <laughs>
ซิมจะไปที่ไหนต่อนะ
ไม่รู้เลย <laughs> ยังไม่ได้วางแผนอะไรเลย
เหมือนกันหมด
เพราะนี่คืออันสุดท้ายแล้วที่ผมวางแผนไว้ตั้งแต่ออกมา
คือ no plan เลยคือไม่ได้จองห้องพักไม่ได้เอาเต็นท์อะไรมา
อะไรประมาณนั้น
ไปหาเอาข้างหน้า
ใช่
ก็ไปเรื่อยข้ามไหนก่อนนะ
ประมาณ จำเส้นทางได้
แกจะดูป้าย ก็ผ่านเข้าไปเรื่อยๆ ขึ้นบ้านรักไทย
บรรยากาศที่ผาฮีนะคะ นี่ ชิงช้าโลนะคะ สามารถมาเล่นได้นะ ต้องเล่นกันหลายคนนิดนึงเห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทางด้านล่างก็จะเป็น หมู่บ้านของเขานะคะ ไปหาอะไรกินเอยอะไรเอยในนั้นได้ค่ะ มีกาแฟ มีพวกพิซซ่า ย่างเตาถ่าน อะไรพวกเนี้ยที่แบบขึ้นชื่อค่ะ ก็มากันได้ อากาศดีค่ะ ไม่หนาวจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปกันต่อละ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยผาหมีนะคะ อยู่ด้านล่างของผาฮีนั่นแหละ เป็นวิวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าพอดีเห็นว่าร้านเนี้ยน่าสนใจ วิวสวย ก็เลยมาแวะ
กาแฟอร่อยด้วย
ชิมกาแฟส่วนฝนก็ชาไทยเหมือนเดิมนะคะ ชื่อร้านว่า Bear House Cafe นะคะ
ชีสเค้กอร่อยด้วยหมดเลย
ชีสเค้กอร่อยขออภัยที่ถ่ายไม่ทันเนาะ แล้วก็กาแฟดีค่ะกาแฟของดอยผาหมีนะ
กาแฟดีครับกาแฟดี เมื่อกี้ไปกินกาแฟผาฮีมาอาจจะ บางไปนิดนึง
อาจจะยังไม่ถูกร้าน
อาจจะยังไม่ถูกร้านไม่ถูกเมนู
หรือเปล่าหรือยังไง
แต่ตอนนี้มากินผาหมีอร่อยอยู่อร่อย
อันนี้ก็จะเป็นวิว แล้วก็ด้านนู้นนะคะจะเป็น วิวของ ขุนนางนางนอนโอ้ นี่ ไกลๆลิบๆตรงนู้นเนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปกันต่อค่ะ ดูซิว่าวันนี้จะไปจบที่ตรงไหน ยังไม่มีจุดหมายเลย มาถึงจุดที่เป็น จุดถ่ายรูปเช็คอินนะคะ เหนือสุดแดนสยามเนาะ แล้วคือรถ มันคันอ้วนไง มันไม่สามารถผ่านช่องตอนแรกมาได้ เพราะว่าเขาจอดรถกันเยอะมาก ทีนี้อีก2คนค่ะ ก็เลย ต้องทำการถอดปี๊บออกนะคะ ปี๊บข้างถอดออกแล้วก็แบกเพื่อเดินเข้ามา ดูดิมานะขนาดไหน ตรงนี้คือจุดที่เราจะถ่ายค่ะ ประกอบปี๊บเรียบร้อย เดี๋ยวตอนจะกลับก็ต้องถอดใหม่เนาะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ เพื่อเตรียมกลับไปที่กรุงเทพมหานครแล้ว แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปพักที่ไหนอะไรยังไงกันต่อ เจ๊กัน
ทุกคนตอนนี้เราหาโรงแรมที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับประตูท่าแพนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้จะทำอะไรไปที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
เป็นร้านนี้นะคะ ยังไม่หมดนะ มีฝั่งนู้นด้วยเด้อ ระหว่างรอคิว เพื่อมาทานข้าวซอยชื่อร้านอะไร
ข้าวซอยแม่สายครับ ชื่อแม่สายแต่อยู่เชียงใหม่
ข้าวซอยแม่สาย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ คิวเยอะมากค่ะ
คิวเป็นล้าน
ด้านข้างก็จะมีเป็นร้านแบบว่ากาแฟแล้วก็โยเกิร์ตอย่างเงี้ย
โยเกิร์ต homemade
homemade อยู่ติดกัน เราก็เลยมานั่งกินรอไปก่อนเนาะ มาเสิร์ฟแล้วค่ะคาปูร้อนของตินตินแก้วน่ารักมากเลย มาแล้วค่ะข้าวซอยไก่ ส่วนตินตินนั้นนะ ข้าวซอยเนื้อค่ะ สองไปเลย
จิ้มไหมอ๋อ
ไงโอเคไหม ชอบอ่ะ หมดแล้วค่ะ ตินตินบอกว่าร้านนี้ผ่านนะคะ สองชาม กินข้าวซอยกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดพระสิงห์วรวิหารค่ะ เป็น อะไรนะวัดประจำปีเกิดของปีมะโรง ก็แวะมาสักการะเป็นสิริมงคลสักหน่อยค่ะ
ก่อนกลับ
เพราะว่าตอนขามาก็คือไม่ทันเนาะ
โมทนา คุณวรัญญา
เขาบอกว่าเขาจะเป็น นักลูบคล้องชื่อดังให้ได้ <laughs> ดูความตั้งใจ
มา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 
Can you take Brian, can you take me? เราจะเอากระดิ่งนะคะ นี่ ไป
เสร็จละ
ไหนดูดิ อันนี้เขาใส่อะไรไป
วิปครีมอ่ะ
ครีมเหรอ
โอ้ก็มัทฉะ
ทำน่ารักเนาะ
soft cream ครับพูดว่า soft cream
เดี๋ยวจะมีเป็นอันนี้เป็นอะไรเครปเหรอ
ใช่ไหม เครปเค้กเครปเค้ก
แล้วก็อันนี้เป็น Dirty Matcha นะคะ เมนูโปรดของคุณชาย วันนี้วันที่ 4 มกราคมนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่กรุงเทพมหานคร เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ต้องเริ่มทำงานกันแล้ว แต่ว่าพอดีเมื่อคืนน่ะก็ตกลงกันน่ะเนาะว่าจะเอายังไงดี จะยิงตรงกลับมายาวเลยหรือว่ายังไง แต่ว่ารถมันติดมาก แล้วก็เริ่มง่วงแล้วด้วยแหละ เดี๋ยวนี้ชอบเที่ยวสบายเนาะ ก็เลยแวะพักที่นครสวรรค์ แล้วก็ตอนนี้ออกมาจากที่พักแล้วค่ะ มากินติ่มซำกันนะ อันนี้คุณตินตินเป็นคนหาค่ะ บ้านนึ่งแต่เตี้ยม
เตรียม
<laughs> เมนูอย่างเยอะอะ ซาลาเปาไส้ครีม ชอบนะ ไม่หวานเกิน อร่อยแบบละมุนละมุนดีค่ะ โจ๊กหมู กำลังรออาหารอื่นๆตามมาอยู่นะคะ ที่ร้านมัทฉะนะคะ ที่ฝนหาไว้ ชื่อร้านว่าชุนทีเฮาส์นะ ถ้าอ่านไม่ผิด พาตินตินมากินมัทฉะ <laughs> ที่นครสวรรค์ อันนี้จะเป็นโซนด้านในนะคะ แล้วก็ที่ร้านเขาจะมีโซนข้างนอกด้วย
ต่างชาติมาประเทศอะไรบ้าง
ลีค่ะ
หอมหมื่นลี้ชอบอยู่แล้ว
หอมหมื่นลี้นะคะ มัทฉะเกรดพิธีการของตินตินนะคะ แล้วก็ชาไทยยูสุของฝนเองค่ะ เป็นไงคะ ชาหอมหมื่นลี้ที่ทางร้านเอามาให้ชิม
เสียตังค์อีก
เป็นตัวนี้เนาะ
นี่ก็อร่อยครับ ยอดน้ำค้าง
อันนั้นหมดไปแล้ว
แบบเย็น
ยอดน้ำค้างแบบเย็น แล้วเดี๋ยวเรา
ยอดน้ำค้าง แต่คืนนี้น่าจะตาค้างชาทั้งนั้นเลย
พรุ่งนี้ทำงานเนาะ
ถึงกรุงเทพสักที
เมื่อกี้จับ reaction ไม่ทันค่ะ
ขอดี
อันนี้สั่งชาอะไรไป
ชา signature ของเขาครับ ชุน signature กิน
ผ่านเนาะ
อร่อย ไม่ต้องนอนแล้ว
<laughs> ชาไทยยูสุที่เราสั่งนะคะ จับ reaction ไม่ทันอีกแหละ
เออ
เป็นไงมันเป็นไง
ดูปึ๊บโอ้โห
เออ <laughs> ตกใจหมดเลย
เชีย ไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยตอนนี้ชาสี่ชนิดที่อยู่ตรงหน้า
ก็เขาน่าจะเชี่ยวชาญเรื่องการทำเกี่ยวกับพวกชาเนาะ
โอ้เขารู้ว่า จะทำยังไงให้ชาแต่ละตัวออกมาดีเออก็อร่อย
เออหัวอยู่ อันนี้ชาอะไรนะที่เธอสั่ง
ซูซูเมะ
ซูซูเมะ
ซูซูเมะมัทฉะลาเต้
ซูซูเมะมัทฉะ
หรือเรียกอย่างว่าเป็นโควิดค่ะ
ไม่ต้องมาตายตาย
ทริปนู้น
ชอบเหลือเกินนะที่มือนั่นอะไรนั่นน่ะ
<laughs> ชาทั้งนั้นอ่ะ
ชิมแล้วชิมอีก ชิมไม่เลิกเลยนะ
ทริปเหนือที่แล้วตามล่าอะไรนะข้าวซอยทริปนี้มีแต่ชาเต็มไปหมดเลย
เออ <laughs>